ขอให้เอายกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็ แล้วจะเอาไปไว้วัดเขาว่างั้น อ่า แต่ พอบอกแค่นี้ เขาก็จะไม่พูดต่อ เขาบอกไม่อยากจะพูดรายละเอียดเอ๊ะก็เลยงงเลยมันก็เลยคาตรงเนี้ย เอาไปวัดวัดเอาไปไว้วัดน่ะเขาคือ อธิษฐานว่าถ้ายกขึ้นได้นะครับยกจากพื้นขึ้นมาได้ยกจากดินขึ้นมาเนี่ยที่ขุดเจอเนี่ย ตอนแรกก็ยกไม่ขึ้นแล้วทำแต่งขันห้าขึ้นมาเพื่อจะทำการอธิษฐาน บอกว่าถ้ายกขึ้นได้ก็จะไปไว้ที่วัด อ่า แล้วปรากฏว่ายกขึ้นมาได้ ยกขึ้นมาได้เออยกขึ้นมาชิวๆแล้วว่างั้นเถอะ แล้ว เอาไปวัดวัดหรือเปล่าเนี่ยเอาไปไว้วัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับต่อไปนี้นะ <laughs> คุณเกษมนอนฟังพูดนะเพื่อหลับใช่ไหม เออเอาไปไว้วัดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเอาไปไว้วัดหรือเปล่าไม่รู้เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ตัดบทออกไปเขาบอกเขาจะไม่พูดต่อเพราะว่า อ่า มันมีอะไรนะเขาบอกว่าอย่างนั้นมันมันอาจจะมี อ่าเรื่อง เชื่อโชคลางหรือ หรือมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอิทธิฤทธิ์หรือยังไงแอดไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าเขากลัวคำสาป แน่เขาพูดในเชิงเขาว่า อันเนี้ยจะมีคำสาปเขาว่างั้น เออเขาเลยไม่กล้าพูดต่อ เอ้า มากักกันอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เออเลยไม่รู้เลยว่า อ่าสรุปแล้วน่ะไปอยู่ที่วัดหรือไม่ถ้าไปอยู่ที่วัดแอดก็จะไปดู เออจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเออจริงหรือเปล่า นะแอดก็จะไปสืบมาดูนะครับไปสืบให้ เอฟ ซี ฟังนี่แหละว่าเออสรุปแล้ว ไอ้ที่ตัวเนี้ยที่มีอยู่จริงหรือไม่หรือยังไง แต่แอดก็ได้มาฟังตอนที่ว่าเขาขุดขึ้นมาจากดินนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในดินได้ยังไงก่อนหน้านี้ เออใครเอามาฝังไว้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นของโบราณโบราณ มันเป็นของเก่าหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ เออเขาบอกมันเป็นทอง <laughs> ทองสำริดนะ เอฟ ซี รู้จักไหมทองสำริดเนี่ยมันก็คล้ายๆทองเหลืองแล้วมั้งคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เออคล้ายๆทองเหลือง เดาๆนะเคยเห็นเป็นเป็นทองสำริดอ่ะ เป็นพระเป็นพระเนื้อสำริดอ่ะ จะเขียนเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะเนื้อสำริดก็คือมันจะคล้ายๆทองคล้ายๆไอ้ที่ทองเหลืองเก่าๆอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าทองสำริดแล้วกันนะ นี่แหละ แต่คงไม่ใช่ทองคำแน่นอน อ่าคุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผม มันคงไม่ใช่ คือเขาบอกว่ายกขึ้นมาได้ ในการทำขันห้า ไปขอ อนุญาตนะครับนะไปขอ เอ่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะว่าง่ายๆให้ยกขึ้นมาได้ได้พอยกขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่าถ้ายก ถ้ายกขึ้นมาได้ก็จะเอาไปไว้วัด นะ เออในลักษณะแต่ก็ไม่รู้เอาไว้หรือเปล่า ไอ้ก็ไม่รู้ เอาไปไว้หรือเอาไปไว้ที่ไหน อะ นี่แหละมันเลยขาดตรงนี้แล้วเขาบอกไม่พูดถึงอีกเลยอ่ะเขาก็ไปพูดถึงเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นนะมันก็เลยคาราคาซังแบบนี้มันจะออกในรูปแบบนี้ตลอด เออก็พูดให้มันรู้ไปเลยที่ให้มันจบเรื่องราวเป็นประเด็นไปเลยใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่คนเขาเอาไปพูดมันจริงเท็จแค่ไหนมันมายังไง เออเพราะว่าเขาไปพูดเนี่ย คือขโมยนะ ลักมานะ เออลักมาจากไหนยังไง เออใครเอามาฝังไว้อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วคนที่ไปนี่คือสามคน มีอยู่แค่สามคน เอฟ ซี เออมีแค่สามคนเท่านั้น ที่รู้เห็นเรื่องนี้ อ่า ก็นั่นไง แล้วมันจะรู้ถึงคนที่สี่มีได้ไหมถ้าว่าอ่ารู้มีแค่สามคนแล้วถามว่าคนที่สี่รู้ไหมมีมันก็มีโอกาสรู้ ก็มี เพราะเขาอาจจะไปเล่าให้ อีกสองคนใช่ไหมอาจจะไปเล่าให้ลูกหลานฟัง ลูกหลานก็ไปเล่าต่อนะครับ เออก็แค่นั้น อ่า แล้วคืออะไรล่ะคราวนี้ เอฟ ซี งงไหม แอดก็ยังงงอยู่นี่นะ เออแล้วไปต่อไม่ได้เลยเพราะเขาไม่เล่าให้จบไง เล่าไม่ให้มันเคลียร์ไงเออไม่ให้มันเคลียร์ก็เลยคาราซังตรงนี้เลย เอฟ ซี ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย ไอ้ที่ฝังอยู่ข้างในนะครับฝังมานานหรือยังเออเขาไม่รู้สาเหตุแหละเพราะแอดไม่ได้ไปตอนที่ว่า อ่าไปเจอยังไงตรงนี้ อ่าหรือ หรือว่าไปขุดไปขุด อ่าไปขุดหลุมไปเจอเข้าเป็นโดยบังเอิญหรือเปล่านะครับหรือมันฝังมาแต่สมัยโบราณโบราณแล้วมันนานมาแล้ว อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เออก็เอาขึ้นมาก็ไปไว้วัดแค่นั้นแหละ นะเอ็ดว่า เออถ้าเอาขึ้นมาก็เอาไปเก็บไว้วัด เออให้เอาไว้ใช้ ในการอ่าพิธีต่างๆถูกไหม เออเอาไปใช้แค่นั้นก็โอเคแล้วนี่แอดว่านะก็โอเคแล้ว เออก็ไม่ใช่ปัญหานี่ใช่ไหม ถ้าถ้าเอาไปใช้มันมีประโยชน์แล้วถ้าเอาไปขายก็ไม่ได้กี่ตังค์หรอก แอดว่านะ เออแล้วก็คุยไปเรื่องอื่นเลยนะครับคุยไปเรื่องอ่าอะไรนะไม้ตะพดของหลวงพ่อก็เป็นทองคำเหมือนกันอะไรอย่างเป็นทองทองสำริดหรือทองอะไรก็เล่าไปแอดก็ฟังแล้วมันเริ่มแล้ว ตอนแรกเอาคิดไว้ เขากินไปสักกระป๋องหรือเปล่าวะเนี่ยกินไปกี่กระป๋องหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เออวกพูดวกไปวนมากินไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ย เออ ก็เลยจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะ เออสรุปแล้ว ไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนที่เขาไปพูด อ่าให้สายนอกเขาฟังเนี่ย สรุปแล้วมันจริงอ่าเขาบอกว่า เขาก็พูดนะว่าไอ้ที่คุณพูดกันนะไม่จริง ไม่จริงยังไงก็ต้องอธิบายสิถูกไหม อ่า ไม่จริงยังไงก็อธิบายมาว่าเออไม่จริงตรงไหนยังไงเออก็บอกมา มันจะได้เคลียร์ไงแค่นั้น เออว่าอันเนี้ย เขาไปได้มายังไง แล้วปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ไหนอันนั้นน่ะ เออมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาไปถวายวัดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา เอฟ ซี เอาจริงๆ ถ้าได้มาก็เอาเอาไปวัดไว้วัด ให้วัดใช้ พิธีกรรมต่างๆอ่ะก็จบแล้วไง แค่นั้นเลยแอดว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะ แต่ถ้าคุณเอาไปขายก็ไม่รู้สิว่าอันนั้นเป็นของใครด้วย อ่า ถูกไหม ใครขโมยมาฝังไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่านี่แหละ ก็ว่ากันไปแต่ว่าเขาบอกว่าคนที่รู้กันนะ มีอยู่สามคน อ้าวแล้วก็ยังถามว่าอ้าวแล้วแล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> เอ้าถ้าคุณถ้าคุณรู้เนี่ยแสดงว่าคุณก็เป็นคนที่สี่สิแล้วคนที่ห้ามันจะไม่มีเหรอใช่ไหมคนที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี่ยจะไม่มีเหรอ เออสรุปแล้วรู้ทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าอ่าก็ต้องว่ากันอย่างนั้นแหละ โอ้เรื่องนี้แอดว่าเอาไปเอามาเนี่ยมันจะเป็นมั่วซั่วนะเออ อ่ะ ใช่ไหม อาจจะเรื่องราวนี่มั่วมั่วแล้ว แอดว่ามั่วแล้วเริ่มเริ่มมั่วแล้ว ฟังแล้วไม่เข้าเข้าใจคำพูดคุยคุยไม่สุดคุยไม่จบ อืมถ้าคุยให้มันจบให้มันสุดไปมันก็จบนะ แอดว่า เออมันก็เลยกลายเป็นกักๆนะเรื่องราวนะหรือจะจะให้เขาเข้าใจเป็นอย่างนั้นไป เออถ้าคุณพูดให้มันเคลียร์มันก็รู้เรื่อง ใครจะมาพูดยังไงก็ก็ไม่มีผลอะไร เออ แต่คนอื่นเอาไปพูดเนี่ยมันเสียหายอ่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไม่ว่ากันแหละแต่ถ้าเรื่องไม่จริงมันก็เสียหายนะเสียหายแค่นั้นเองนะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาตัดขาดแล้วนะ สับตัดขาดกันสามคนเขาว่างั้น ไม่ต้องเข้ามาแล้วตัดขาดแล้วเออ <laughs> อ่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกตัดขาดกับเจ๊แล้ว เออไม่ไม่ให้เข้ามาแล้วเขาว่างั้น ตัดเด็ดขาดไปแล้ว เออ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ เรื่องแค่นี้นี่เขาบอกว่าตัดขาด ไม่ไม่เป็นเพื่อนกันแล้วเออไม่เป็นเพื่อนกันแล้วตัดขาดเป็นเพื่อนในโซเชียลนะ แต่ก่อนนี้เขามาที่นี่นะเขามาที่นี่ก็ไม่เห็นออกไปหาเขานะ นะ เออไม่ได้ไปหากันนะ ดีนะเราไม่ได้ไปหากันนะมันจะได้อ้างบุญคุณกันได้ไง ก็ดีแล้วนะครับ เอฟ ซี มันจะได้ไม่ไม่ไปหากันแล้วก็ไม่ได้อ้างบุญคุณกันได้ อ่าต่างคนต่างอยู่ นี่แหละฟาดงาฟาดกลับว่างั้นเถอะ โอ้แย่แย่แย่นะนึกว่านึกว่าจะมีอะไรให้ ให้ตื่นเต้นขึ้นมาอีกนะ <laughs> เออนึกว่าจะมีอะไรให้มันตื่นเต้นขึ้นไปอีกว่าเออสรุปแล้วมันคืออะไร เดี๋ยวแอดจะต้องไปถามนะครับคนชาวบ้านนี่แหละนะครับไปถามว่าสรุปแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันมีจริงอยู่หรือเปล่า เขาบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์อาถรรพ์ยังไงแอดก็อยากจะรู้ว่าเป็นอาถรรพ์ ถ้าพูดเยอะแล้วมันจะมีอันเป็นไปตรงไหนยังไง อ่าอยากจะรู้ อ่าที่ที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาบอกมันไม่อยากพูดเยอะมันอาถรรพ์เขามันเป็นอาถรรพ์ เออก็อยากจะรู้เหมือนกันเป็นอาถรรพ์แบบไหนยังไง อ่า ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปถามคนข้างๆเนี่ยเขารู้มั่งหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย อ่า ก็คืออาจจะไปคุยกับระดับผู้นำชุมชนเลยนะ เอากันตรงๆตรงนั้นเลย อ่า เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ต้องรู้เรื่องราวแหละในหมู่บ้านเนี่ยพูดง่ายๆใช่ไหม เขาต้องรู้ความเป็นมาเป็นไป อ่าของลูกบ้านอยู่แล้ว เออเราก็อยากจะรู้นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ยังไง เออ แล้วก็ได้เอาไปไว้ที่วัดจริงหรือไม่ อ่าตรงนี้ใช่ไหม เออว่าเดี๋ยวจะไปถาม อ่าผู้นำเขาบอกว่า อ่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มีไหม คนที่ไปขุดเจอนะครับ แล้วก็เอามาถวายวัดไว้ อ่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อยากจะให้ได้เขา อ่าคุยคร่าวๆให้ฟังสักหน่อยนึง อ่า มันจะได้เข้าใจกันเป็นอ่าไปในทิศทางเดียวกันไง ไม่ใช่ว่าคุยกันคนละทางคนละเรื่องนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะบิดไปทางเรื่องอื่นนะมันอาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้ อ่า ก็ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็เกิดการฟาด เอ่อเกิดการฟาดกัน ไม่รู้ใครเป็นใครแหละตอนนี้นะ <laughs> เอฟ ซี เนี่ย เอ่อวงแหวนรอบนอกนะก็มีปัญหากันนะครับ เอ่อ มีปัญหากัน ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่ไม่รู้ว่านัวเนียทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เออ คือหาหาเพื่อนสรุปแล้วไม่มีเพื่อนกันเลยล่ะเอาพูดง่ายแทบจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วแต่ก่อนก็เป็นเพื่อน แต่ทีนี้ไม่ใช่เพื่อนแล้ว เออไม่ใช่แล้วก็คือ เป็นสายฟาดแล้ว อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝาแล้วตอนนี้ เออเจอหน้าก็คือศัตรูทั้งนั้นอ่ะ เออศัตรูแล้ว อืม โดยเฉพาะเจ๊นะครับ อืม โดยเฉพาะเจ๊ รู้สึกว่าเขาจะถูกลอยแพซะแล้วมั้งเจ๊นะครับ เอ่อ มี คือช่องไหนช่องไหนก็ไม่เอาเลย ไม่เอาแกเลยว่างั้นเถอะ ไม่ขอร่วม อ่า สังคายนาด้วยนะครับ เขาไม่ เขาไม่เอาเลย เจ๊หวีนะครับ เจ๊หวี ก็ยังงงว่า เอ้า เจ๊ก็ไปทำอะไรให้ใคร เออ คือหลายช่องไม่ชอบเลย <laughs> ตัดสัมพันธ์สวาทนะครับ ตัดสัมพันธ์สวาทกันขาดไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือนะครับ เออ คือไม่เอาอะไรเลย เออ ตัดขาดกันไปเลย ก็งงๆเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี สงสัยแกจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกซะละมั้งนะครับ เออ มาที่สี่กออีกไม่ได้ซะละมั้งนะ เป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครเขาเอาเนี่ย ก็มาเที่ยวแถวนี้ก็ลำบากนะ เออ เพราะว่าขาเนี้ยเขาประกาศแล้วเขาไม่เอา เออ ประกาศแล้วเขาไม่เอา ไม่ครบด้วย ว่าง่ายๆ ไม่ครบด้วย เออ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่แหละ แอดว่านะ เออ ยังไงก็แล้วแต่ แต่แอดว่าดูแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวก็อาจจะกลับมาดีกันก็ได้ แต่ก่อนด่ากันจะเป็นจะตายเห็นไหมล่ะ ยังดีกันได้เลย <laughs> ฮะ เออ แปลกไหม แต่ก่อนด่ากันเละเทะยังดีกันได้เลย ยังกลับมาดีกัน มันไม่แน่หรอก อะไรความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นแหละ ตอนนี้อาจจะตัดสัมพันธ์สวาทนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกัน เอาไปเอามา เอาไปเอามาวกไปวนมา คือมันก็วนเวียนอยู่เงี้ย เออ นะ YouTube ก็จะวนเวียนกันอยู่เงี้ย เพราะว่ามันออกจากตรงนี้ไม่ได้ไง ออกจากวงโคจรตรงนี้ไม่ได้หรอก ก็วนเวียนกันสลับกันไป อันปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่เพื่อนกันนะ อนาคตก็ไม่แน่ อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนอีกเหมือนเดิมก็ได้ อ่า เพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน หากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะกลับมาก็ได้ อ่า ขนาดเป็นศัตรูก็ยังมาเป็นมิตรเลย มิตรก็กลายเป็นศัตรูก็มี เยอะแยะ เออ เพราะฉะนั้นความแน่นอนมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นความไม่แน่นอนไปเลย เห็นไหม กลายเป็นความไม่แน่นอน